รู้ไหมครับว่าเมื่อไม่นานมานี้มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นเหนือท้องฟ้าของเรา เป็นเรื่องที่เทคโนโลยี AI กับอวกาศได้มาเจอกัน แล้วก็อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการข้อมูลไปเลยตลอดกาล เอาล่ะครับ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วเรามาดูกันว่ามันคืออะไร
ฟังแล้วเหมือนบทหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่านี่คือข้อความจริง ๆ ที่ถูกส่งมาจากวงโคจรโลกเลยนะ เป็นเสียงแรกจาก AI ในอวกาศ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติครั้งสำคัญจริง ๆ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย ทำไมเราต้องส่ง AI ขึ้นไปบนอวกาศด้วย ซึ่งคำตอบเนี่ย มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยนะครับ แต่มันคือปัญหาใหญ่ที่เรากำลังเจออยู่บนโลกเรานี่เอง
และเพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเราต้องไปไกลถึงนอกโลกเนี่ย เราต้องกลับมาดูที่โลกของเราก่อน มาดูกันว่าวิกฤตทางดิจิทัลที่กำลังคืบคลานเข้ามามันเป็นยังไง
ดูตัวเลขนี้สิครับ มากกว่า 2 เท่า นี่คือตัวเลขที่องค์การพลังงานระหว่างประเทศ เขาคาดการณ์ว่า ศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ทั่วโลก จะใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นขนาดนี้ภายในปี 2030 ซึ่งมันเป็นอัตราการเติบโตที่น่ากังวลมากเลยทีเดียว
คือตอนนี้โลกดิจิทัลของเราเนี่ยกำลังสร้างภาระหนักให้กับโลกจริง ๆ ของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดึงพลังงานมหาศาลจากโครงข่ายไฟฟ้า ใช้น้ำสะอาดเป็นพันๆล้านแกลลอน แถมยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีก มันชัดเจนเลยว่าเราต้องการทางเลือกใหม่ที่ยั่งยืนกว่านี้ แบบด่วนที่สุดเลย
แล้วถ้าทางเลือกที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนโลก แต่อยู่เหนือหัวเราขึ้นไปล่ะครับ เรามาทำความรู้จักกับสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Starcloud กันดีกว่า ผู้บุกเบิกทางออกที่น่าทึ่งนี้
นี่แหละครับ Starcloud สตาร์ทอัพจากวอชิงตันที่มีเป้าหมายที่ต้องบอกว่าหลุดโลกของจริงเลย คือการย้ายศูนย์ข้อมูลของเราเนี่ย ออกไปโคจรรอบโลกซะเลย เพื่อแก้ปัญหาทั้งเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมไปพร้อม ๆ กัน
แล้วพวกเขาก็เคลื่อนไหวเร็วมากนะครับ คือเร็วแบบสุดๆ ไปเลย เพิ่งจะก่อตั้งบริษัทเมื่อปี 2024 พอปี 2025 ก็ส่งดาวเทียมขึ้นไปได้แล้ว แล้วพอปลายปีเดียวกัน ปั้ง รัน AI ในวงโคจรได้สำเร็จ นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าเทคโนโลยีนี้มันเป็นไปได้จริง ๆ
แต่สิ่งที่ Starcloud ทำเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเอาฮาร์ดดิสก์ไปเก็บข้อมูลในอวกาศนะครับ แต่มันคือการเอาสมองที่ใช้ประมวลผลขั้นสูงเนี่ย ไปทำงานจริง ๆ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้
และนี่คือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยครับ ชิป NVIDIA H100 เราไม่ได้พูดถึงชิปธรรมดาธรรมดาสำหรับวัดค่านะครับ แต่นี่คือหนึ่งในชิป AI ที่แรงที่สุดในโลก แล้วมันก็ทรงพลังกว่า GPU ที่เคยส่งขึ้นไปในอวกาศก่อนหน้านี้ เป็นร้อยเท่า พูดง่ายๆ คือเหมือนเปลี่ยนจากเครื่องคิดเลข ไปเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในอวกาศเลย แล้วมันทำงานยังไงนั่นเหรอครับ จริงๆ ก็เรียบง่ายมากเลยนะ คือเขาส่งขึ้นไป เปิดเครื่อง แล้วก็ถามคำถามจากบนโลก จากนั้น AI ที่ลอยอยู่ในอวกาศก็จะคิด แล้วก็ส่งคำตอบกลับมา ที่สำคัญคือทั้งหมดเนี้ยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ล้วนๆเลย ตัวแรกที่ได้ขึ้นไปทำงานก็คือ Gemma ของ Google ครับ แต่ที่สนุกกว่านั้นคือเขาลองทำอะไรเจ๋งๆ ด้วย คือเอา AI อีกตัวชื่อ Nano GPT เนี่ยไปอ่านงานของเชคสเปียร์ทั้งหมดในอวกาศ แล้วผลคืออะไรนะหรอครับ ตอนนี้มันพูดจาเป็นภาษาอังกฤษแบบเชคสเปียร์ไปแล้ว เจ๋งดีไหมล่ะครับ นี่แสดงให้เห็นเลยว่าระบบนี้มันยืดหยุ่นแค่ไหน โอเค นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วยังไงต่อ เพราะตรงนี้แหละครับ ที่มันจะยิ่งน่าทึ่งขึ้นไปอีก
5 กิกะวัตต์นี่คือเป้าหมายสูงสุดของ Starcloud ครับ ลองให้ตัวเลขนี้ซึมเข้าไปในหัวสักแป๊บหนึ่ง 5 กิกะวัตต์
แล้ว 5 กิกะวัตต์มันเยอะขนาดไหน มันคือพลังงานที่มากกว่าโรงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาทั้งโรงเลยนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็จะมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่สะอาด แล้วก็ไม่มีวันหมดด้วย
และประโยชน์ของมันก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ เราสามารถตรวจเจอไฟป่าได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่มันเริ่มลุกไหม้ หรือค้นหาเรือชูชีพลำเล็กๆ กลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ได้ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องข้อมูลแล้วนะครับ แต่มันคือการช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ อย่างที่คุณฟิลิป จอห์นสตัน CEO ของ Starcloud บอกเลยครับว่า เป้าหมายก็คือการทำทุกอย่างในอวกาศให้ได้เหมือนที่ทำบนโลก เหตุผลง่ายๆ ก็เพราะว่าพลังงานบนโลกเรามันกำลังจะหมดแล้วนั่นเอง
แต่ก็แน่นอนครับว่า เส้นทางนี้มันไม่ง่ายเลย การจะไปถึงอนาคตแบบนั้นได้ มันหมายถึงการต้องเจอกับความท้าทายที่หนักหนาสาหัสเหมือนกัน
คืออวกาศมันไม่ใช่ที่ที่เป็นมิตรเลยนะครับ มีทั้งรังสีเข้มข้น มีขยะอวกาศที่ลอยไปมาเหมือนกระสุน แล้วถ้าเกิดอะไรพังขึ้นมาเราจะส่งช่างขึ้นไปซ่อมก็ไม่ได้ง่าย ๆ นะครับ
แล้ว Starcloud ก็ไม่ใช่เจ้าเดียวในสนามนี้นะครับ ไม่เลย Google ก็ลงมาเล่นด้วย สตาร์ทอัพเจ้าอื่นๆ ก็ตั้งเป้าไปที่วงโคจรโลก หรือแม้กระทั่งดวงจันทร์ เรียกได้ว่าสงครามอวกาศยุคใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วจริง ๆ
แต่สิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จไปแล้วเนี่ย มันคือก้าวแรกที่สำคัญมาก อย่างที่พาร์ทเนอร์ของเขาอย่าง NVIDIA บอกไว้เลยครับว่า นี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ไปสู่อนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากดวงอาทิตย์ สรุปแล้วเนี่ย มันก็มีปัจจัยหลักๆ ไม่กี่อย่างครับ ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ เทคโนโลยีทำให้มันเป็นไปได้ วิกฤตสิ่งแวดล้อมทำให้มันจำเป็น ส่วนเรื่องเศรษฐกิจกับการแข่งขัน ก็เป็นตัวเร่งให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วยิ่งขึ้น พรมแดนใหม่นี้มันเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่น่าทึ่งกับความรับผิดชอบต่อโลกของเรานะครับ ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดว่า แล้วความรับผิดชอบสูงสุดของเราในเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ และบางทีคำตอบที่ดีที่สุดก็มาจาก CEO ของ Starcloud เองครับ ที่บอกว่า เมื่อ Starcloud 1 มองลงมา มันเห็นโลกสีฟ้าและสีเขียว ความรับผิดชอบของเราก็คือการรักษามันให้เป็นแบบนั้นต่อไป บางทีเป้าหมายของการเอื้อมมือไปให้ถึงดวงดาว ก็อาจจะเป็นเพื่อรักษาบ้านของเราเอาไว้นั่นเองครับ